สิงคโปร์ หนึ่งในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีพื้นที่ขนาดเล็กที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่เท่ากับเกาะภูเก็ตของประเทศไทย สิงคโปร์นั้นถึงจะเป็นพื้นที่ที่มีขนาดเล็ก แต่ความเจริญและความก้าวหน้าของสิงคโปร์นั้นมีมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีความเจริญเป็นอันดับต้นๆของโลกครับ สิงคโปร์นั้นเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรและพื้นที่จำกัด แต่คุณภาพชีวิตของประชากรนั้น และรายได้ต่อหัวนั้นสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก เศรษฐกิจของประเทศสิงคโปร์นั้นมีความเข้มแข็งมาก จนทำให้สิงคโปร์นั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นประเทศที่เล็กพริกขี้หนู เรามาทำความรู้จักกับประเทศสิงคโปร์กันให้ดีกว่านี้ครับ ประเทศสิงคโปร์มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐสิงคโปร์ เป็นนครรัฐสมัยใหม่ และเป็นประเทศที่เป็นเกาะขนาดเล็กที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ธงชาติสิงคโปร์ แถบสีแดงหมายถึงภราดรภาพความเสมอภาคของมนุษย์ แถบสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และความดีงามอันเป็นนิรันดร์ ดาวห้าดวงหมายถึงอุดมคติห้าประการ คือ ประชาธิปไตย สันติภาพ ความก้าวหน้า ความยุติธรรม และความเสมอภาค พระจันทร์เสี้ยวหมายถึงความเป็นชาติใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น สิงคโปร์มีพื้นที่ขนาดเล็ก มีพื้นที่ประมาณ 721.5 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 5.639 ล้านคน เมืองหลวงคือเมืองสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์มีสองฤดู ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนตุลาคม ฤดูฝนจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม สกุลเงินของสิงคโปร์ใช้เป็นดอลลาร์สิงคโปร์ 1 ดอลลาร์สิงคโปร์เท่ากับ 25 บาทไทย เชื้อชาติของประเทศสิงคโปร์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ร้อยละ 76 เป็นชาวจีน ร้อยละ 14 เป็นชาวมาเลเซีย ร้อยละ 10 เป็นอินเดีย และอื่นๆ ด้านศาสนาของประเทศสิงคโปร์ ประชากรส่วนใหญ่ร้อยละ 43 นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ฮินดู และไม่นับถือศาสนา ระบบการปกครองของประเทศสิงคโปร์เป็นระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร นางฮาลิมะ ยาโกบ ประธานาธิบดีหญิงคนแรกและคนปัจจุบันของสิงคโปร์ นายลีเซียนลุง เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 และคนปัจจุบันของสิงคโปร์
สิงคโปร์ตั้งอยู่ตรงแหลมมลายูจึงเป็นจุดนัดพบทางธรรมชาติของเส้นทางเดินเรือ เกาะแห่งนี้จึงกลายเป็นจุดแวะพักของเรือเดินสมุทรหลายประเภท และเริ่มมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เมื่อพ่อค้าอังกฤษต้องการหาจุดเมืองท่าที่เป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องแข่งขันกับฮอลันดา ซึ่งเข้ามามีอิทธิพลในแถบหมู่เกาะโมลุกกะ ต่อมาโทมัส สแตมฟอร์ด แรฟเฟิลได้เข้าตั้งถิ่นฐานในสิงคโปร์ในปีพ.ศ. 2362 โดยอังกฤษได้ขอเช่าเกาะสิงคโปร์จากสุลต่านยะโฮร์ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของฮอลันดา ต่อมาอังกฤษมีสิทธิครอบครองสิงคโปร์ตามข้อตกลงที่ทำกับฮอลันดา โดยเกาะต่างๆทางใต้ของสิงคโปร์รวมทั้งชวาและสุมาตรายังคงเป็นของฮอลันดา ส่วนสิงคโปร์และคาบสมุทรตกอยู่ในอิทธิพลของอังกฤษ พุทธศักราช 2375 สิงคโปร์ได้กลายเป็นศูนย์กลางหน่วยบริหาร ต่อมามีผู้อพยพทั้งชาวจีน อินเดีย มาเลย์เข้ามา จนทำให้รัฐบาลอังกฤษต้องเข้ามาควบคุมดูแล จนในปีพุทธศักราช 2410 สิงคโปร์ก็กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษอย่างสมบูรณ์ เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นสามารถยึดเกาะสิงคโปร์ได้ และเมื่อสงครามสิ้นสุด สิงคโปร์ก็แยกตัวออกเป็นเอกเทศ และได้มีการเข้าร่วมกับมาเลเซีย แต่ต่อมาเกิดการเหยียดเชื้อชาติ จึงประกาศแยกตัวออกมาเป็นสาธารณรัฐอิสระ
อย่างไรก็ตามนะครับตั้งแต่ปี 2547 นะครับจนกระทั่งปัจจุบันเศรษฐกิจสิงคโปร์นะครับเติบโตอย่างเกินเป้าหมาย ทั้งนี้เป็นผลมาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจดอกเบี้ยต่ำและการส่งออกที่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากการขยายตัวของอุปสงค์โดยรวมนะครับทั้งภายในประเทศและก็นอกประเทศครับผมสิงคโปร์นะครับเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเปิดการค้าเสรีนะครับมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และมีรายได้ประชาชาติต่อหัวสูงเท่ากับประเทศใหญ่ 4 ประเทศในกลุ่ม EU นะครับผมสิงคโปร์เป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกสูงนะครับมีสัดส่วนมูลค่าการค้าการส่งออก GDP สูงที่สุดคือ 3 ต่อ 1 นะครับในช่วงปี 2545 ถึง 2546 ครับผม
เศรษฐกิจของสิงคโปร์ สินค้าส่งออก เครื่องจักร เครื่องใช้ไฟฟ้า เคมีภัณฑ์ และเสื้อผ้า สินค้านำเข้าของสิงคโปร์ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องจักร น้ำมันดิบ เคมีภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์อาหาร ทำไมสิงคโปร์ถึงได้เจริญ ในวันที่สิงคโปร์ประกาศเอกราชแยกตัวออกมาจากประเทศมาเลเซียในปี 1965 ลีกวนยู นายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์ ได้เล็งเห็นว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศเล็กๆ อย่างสิงคโปร์ก็คือมนุษย์ และสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็คือการศึกษา รัฐบาลสิงคโปร์จึงได้ให้ความสำคัญต่อนโยบายการศึกษาอย่างสูงสุด โดยได้มีการปฏิรูปคุณภาพของระบบและมาตรฐานการเรียนการสอนของประเทศอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นที่สำคัญของการศึกษาสิงคโปร์มีอยู่ 2 ประการก็คือ 1. ผู้นำมีภาวะความเป็นผู้นำสูง โดยรู้จุดอ่อนจุดแข็งของประเทศของตนเอง มีทัศนวิสัยและการสื่อสารที่ดี กล้าตัดสินใจโดยไม่ลังเล ทำทุกอย่างอย่างเป็นระบบ 2. ประชากรมีระเบียบแบบแผน ประชากรของสิงคโปร์มีระเบียบวินัย โดยไม่จำเป็นต้องบีบบังคับหรือออกคำสั่ง ทุกคนตั้งใจใฝ่ศึกษา ให้ความร่วมมือในการพัฒนาประเทศเป็นอย่างดี
โครงสร้างการปกครองของประเทศสิงคโปร์ แบ่งอำนาจการปกครองออกเป็น 3 ฝ่าย 1. สภาสถาบัน ประกอบด้วย ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนมีวาระคราวละ 6 ปี คณะรัฐมนตรี มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน มีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ 6 ปี โดยสังกัดพรรคการเมือง 2. รัฐสภา ประกอบด้วย สภาเดียว นายกรัฐมนตรี หัวหน้าฝ่ายบริหาร และคณะรัฐมนตรี 3. สภาตุลาการ เป็นองค์กรอิสระแยกอำนาจหน้าที่ออกจากฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ
บุคคลสำคัญของประเทศสิงคโปร์ 1. ลีกวนยู เป็นผู้ก่อตั้งพรรค People's Action Party ลีกวนยูได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศสิงคโปร์ รวมเวลา 31 ปีที่อยู่ในตำแหน่ง ซึ่งเขามีเป้าหมายหลักในการผนวกสิงคโปร์เข้าเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐมาเลเซีย แต่ภายหลังได้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างลีกวนยูกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย จึงเกิดความวุ่นวาย จึงทำให้มีการแยกประเทศออกจากกัน 2. โก๊ะจ๊กตง เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศสิงคโปร์ ซึ่งปัจจุบันเขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีอาวุโส ประธานธนาคารกลางของประเทศสิงคโปร์ และประธานกองกษาปณ์ของสิงคโปร์ 3. ลีเซียนลุง เป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันและคนที่สามของประเทศสิงคโปร์ ลีเซียนลุงมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย
พรรคการเมืองที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์นะครับ People's Action Party พรรคกิจประชาชน เป็นพรรครัฐบาลของประเทศสิงคโปร์ ซึ่งได้ประกาศตั้งคณะกรรมการบริหารกลางของพรรคชุดใหม่เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ หลังคณะกรรมการชุดเก่าที่ประกอบด้วยนักการเมืองคนสำคัญอย่างลีกวนยู โกจกตง อดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกและคนที่สองของสิงคโปร์ตามลำดับ ก้าวลงตำแหน่งเมื่อพ.ศ. 2554 และลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของสิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์เป็นประเทศที่สามารถพัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลา 4 ทศวรรษ สิงคโปร์ก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพมากที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ประเทศสิงคโปร์จะไม่มีทรัพยากรมากนัก แต่ด้วยยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศที่มุ่งเน้นทรัพยากรบุคลากรให้มีความรอบรู้ทางด้านเทคโนโลยี ควบคู่กับการปลูกฝังค่านิยมเรื่องความมีระเบียบ เคารพกฎหมาย และมีเป้าหมายในการพัฒนาตนเองและประเทศอย่างชัดเจน สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจและการศึกษา จึงถือได้ว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วครบทุกด้าน